สวัสดีค่ะ วันนี้พนมเพ็ชรฟาร์ม ก็ กลับมาตัดหญ้าแพงโกล่านะคะ มวนก้อนกลมๆ แบบนี้เช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พนมเพ็ชรฟาร์มนะครับ มาคุยเรื่องเครื่องตัดหญ้านะครับว่าเกียร์ไหนดีนะครับ และแต่ละเกียร์เนี่ยวันนี้มีความรู้ใหม่มานำเสนอด้วยนะครับ ว่าการใช้เกียร์หรือความเร็วรถในในการตัดหญ้าเนี่ย มันก็มีผลต่อความยาวของเส้นหญ้าด้วยนะครับ ซึ่งคลิปก่อนเนี่ยเราเสนอเกี่ยวกับว่าการปรับสูงต่ำมันจะมีน็อตให้ให้ปรับด้านข้างของเครื่องตัดหญ้าไปแล้วรอบหนึ่งเนาะครับคราวนี้เนี่ยเป็นความรู้ใหม่มานำเสนออ่ะเดี๋ยวขอกล้องเลยครับ โอเคครับ นี่นะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ เมื่อกี้เป็น เกียร์สี่เกียร์สี่เต่าครับผมเกียร์สี่เต่า ตัวนี้เนี่ย ตัดรอบเช้านะครับอ่าประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆจะสองชั่วโมงแล้วล่ะนะครับ ความยาวของเส้นหญ้าจะ ตัวนี้ตั้งไว้มาตรฐานเลยนะครับคือประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับจากพื้นนะครับตัวนี้ความยาวของเส้นหญ้า เราจะตัดบริเวณนี้นะครับ อันนี้ใช้เกียร์เกียร์สามเต่าก็คือช้าลงมาหน่อยนะครับเกียร์สามเต่าอันนี้มันจะ อ่าเป็นความยาวมาตรฐานตามตามที่เราตั้งไว้รถจะวิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งเร็วนะครับ แต่พอผมลองใช้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นครับเป็นเกียร์สี่ เกียร์สี่เต่านะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงว่ามันจะเป็นยังไง แต่ไม่ไม่ได้ปรับความสูงความต่ำของใบใบมีดนะ อ่าก็ยังเหมือนเดิมอยู่เปลี่ยนแค่ความเร็วรถเฉยๆ ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ ความยาวของเส้นหญ้านะไอ้ตอตอหญ้าที่เหลือประมาณสองนิ้วสองนิ้วกว่าๆเลยครับเกือบเกือบสามนิ้วก็มี อันนี้ ห้าหกนิ้วไปเลยครับตัวเนี้ยเนี่ยบางเส้นเนี่ย เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามนิ้วได้นะครับเนี่ย มันจะมีผลนะครับ ความเร็วของรถนะครับมีผลต่อ อ่าความสูงในความสูงจากพื้นนะครับคือต่อความสูงจากพื้นของตอเนี่ยในการตัดมีผลนะครับยิ่งรถวิ่งเร็วเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่ตอจะเหลือยาวก็มีเยอะขึ้นนะครับ ทำไมถึงต้องวิ่งให้เร็วขึ้นนิดนึงก็เพราะว่า ถ้าเราตัดหญ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะชี้ให้ดู เนี่ย ถ้าเราขยับจากพื้นขึ้นมาหน่อยนึงนะครับหญ้าเราก็จะได้เขียวเขียวงามมากขึ้นเพราะว่าวันนี้เอาไปให้ มีฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มวัวฟาร์มควายนะครับจากอำเภอเมืองนครสวรรค์มารับหญ้าไปให้กินที่ฟาร์มนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็เลยต้องตัดวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะให้ ได้เส้นหญ้าที่เขียวสดนะครับ ส่วนโคนโคนของหญ้าก็จะ เริ่มเริ่มที่จะกลายเป็นสีน้ำตาลหน่อยหนึ่งเราเราก็จะไม่เอานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะดึงมาให้ดูนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้คือถอนขึ้นมาเลยอันนี้รากหญ้าเนาะครับ ถ้าเราตัดปกติเราก็จะตัด ไปทำพันธุ์สมมติว่าเราก็ตัดตั้งตั้งใบมีดไว้ที่ประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่ง จะเหลือโคนประมาณนี้ครับตัดประมาณนี้นะครับแต่พอเราวิ่งเร็วขึ้นมาหน่อยเนี่ย ตัวโคนมันก็จะขยับมาประมาณนี้นะครับเนี่ยตัวโคนก็จะยาวขึ้นเราก็จะได้ตรงนี้ครับ เราก็จะได้เส้นหญ้าที่มันเขียวน่ากินมากขึ้นนะครับ อ่านี่ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนำมาฝากกัน นะครับส่วน การตั้งใบมีดของตัวรถนะครับอันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบโรตารี่นะครับ ก็ วันนั้นก็นำเสนอไปในคลิปแล้วล่ะว่าตั้งตรงไหนนะครับ ก็อันนี้ฮะ อันนี้มาชี้ให้ดูว่า ยังไม่ได้ล้างขี้โคลนนะครับเนี่ยนี่ฮะ เนี่ย ตั้งที่น็อตตรงนี้นะครับปรับสกีตรงนี้นะครับว่าจะสูงจะต่ำขนาดไหนอันนี้อันนี้คือมาชี้ให้ดูเลยว่า ความยาวที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ปรับไม่ตั้งอะไรนะครับยังอยู่ที่เดิมแต่ความยาวมันเปลี่ยนไปนะครับอย่างอย่างเส้นนี้เห็นไหม นี่คือตอหญ้ายาวประมาณสามนิ้วเลยเห็นไหมฮะเนี่ย แค่วิ่งเร็วขึ้นอีกหนึ่งเกียร์นะครับ ความยาวของตอก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับน็อตเลยนะครับ เราก็จะได้หญ้าเขียวนะครับเขียวน่ากินนะครับ เพราะว่าเราตัดขยับขึ้นมา บริเวณโคนก็ยังอยู่นี้นะครับส่วนหญ้าก็จะได้ทางนี้ก็จะเขียวขึ้นมาน่ากินขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเค วันนี้ เอามีอะไรเสริมไหมครับนั่นน่ะ ไม่มี โอเคครับผมขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับ